สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้จะเป็นการมาทำนายดวงความรักตามวันเกิดประจำเดือนตุลาคม 2568 นะครับโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ สวัสดีชาววันเสาร์ทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับความรักคนมีคู่ความรักคนมีคนคุยและความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับหมอตุลทำ timestamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขอบอกทัศนคติเกี่ยวกับความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับเพื่อเอาไว้เป็นแนวทางประกอบคำทำนายนะครับ ความรักนะครับจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อเรายอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับคนเราเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะเพศชายและเพศหญิงนะครับอย่างเพศชายนะครับเกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับ เพื่อสมัยโบราณนะครับเราจะต้องออกไปล่าสัตว์หาอาหารมาให้กับครอบครัวนะครับ ส่วนเพศหญิงนะครับก็จะมีร่างกายที่อ่อนโยนอ่อนนุ่มนะครับ เพื่อเอาไว้ดูแลให้ความอ่อนโยนและอบอุ่นแก่สมาชิกในครอบครัวนะครับ เกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับการเลี้ยงดูประสบการณ์ชีวิตก็แตกต่างกันนะครับ ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันนะครับความรักดีๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับ และก็ ยอมรับอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องเอาข้อเสียมาปรับปรุงแก้ไขด้วยนะครับมันก็จะมีคำที่เรียกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนะครับหรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าศีลเสมอกันหรือทางสายกลางนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายดวงกันเลยดีกว่านะครับเอาความรักคนมีคู่ก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงในเดือนตุลาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของชาววันศุกร์นะครับ คนที่มีคู่นะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนมีคู่นะครับชาววันเสาร์โทษทีนะครับ ขอดวงความรักของคนที่มีคู่ ชาววันเสาร์นะครับ ในเดือน ตุลาคมนี้ด้วยนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะคนมีคู่นะครับ เปิดเดือนมานะครับโอ้คุณจะได้รับ2พลังงานนะครับซึ่งเป็นพลังงานที่คล้ายกันมากครับแต่ อยู่ในขั้วตรงข้ามคือพลังงานด้านหนึ่งเนี่ยเป็นพลังงานด้านดีนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นพลังงานด้านไม่ดีนะครับพลังงานด้านดีคือคุณจะมีความรู้ความคิดมีปัญญาในการที่จะ แก้ไขปัญหาความรักนะครับใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะครับพูดง่ายๆเลยคุณจะได้รับพลังของปัญญาบารมีขึ้นมานะครับทำให้นะครับคุณจะสามารถมองอะไรกับคนรักได้เข้าใจกันนะครับมีความเข้าอกเข้าใจแต่ถ้าใช้ปัญญามากเกินไปนะครับล้นเกินก็จะกลายเป็นสิ่งนี้นะครับ7ถ้วยคือพลังของการคิดเยอะนะครับจินตนาการกังวลกับอนาคตคาดหวังความสมบูรณ์แบบนี่นะครับผมพลังของเมจิเชียนเป็นปัญญาจริงนะครับแต่พอได้รับคู่มากับตัว7ถ้วยเนี่ยถ้ามันมากเกินไปนะครับกลายเป็นคิดกังวลกับอนาคตคิดเยอะคิดซับคิดซ้อนคิดไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ดีกับความรักนะครับคุณคิดได้นะครับคุณเข้าใจได้แต่จบนะครับจบที่เรานะครับอย่าไปคิดถึงเรื่องเขาให้มันเกินเหตุนะครับเพราะมันจะกลายเป็นไปการคิดไปเองนะครับส่วนมากเลยคู่รักนะครับจะมีปัญหากับเรื่องนี้นะครับคิดไปเองนะครับ ให้ใช้หลักของปล่อยเขาให้ฉันนะครับปล่อยเขาไปเลยเขาเป็นยังไงก็ปล่อยเขาไปนะครับรอให้มันตกผลึกก่อนเพราะว่าถ้าเราไปคิดไปเองไม่ดีแน่นอนนะครับไม่ดีทั้งกับเราไม่ดีทั้งกับเขานะครับ เราต้องหยุดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเราหยุดไม่ได้หยุดตรงนี้ก็คือใช้อันนี้แหละครับใช้ปัญญาในการหยุดตัวเองนะครับใช้สมองนะครับในการที่ว่าเขาเป็นยังไงรอให้มันชัดเจนก่อนนะครับค่อยเคลียร์ทีเดียวนะครับมันก็จะเกิดการนิ่งสยบความเคลื่อนไหวได้ซึ่งดีมากๆกับความสัมพันธ์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเตรียมรับมือได้เลยนะในช่วงกลางเดือนนะครับ ไอสิ่งที่คุณคิดคุณกังวลนะอาจจะเป็นจริงก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้ามันไม่เป็นจริงนะถ้าคุณไปคิดจนผลักดันนะครับกลางเดือนคุณเจอปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาขึ้นกลางเดือนคิดไปไม่มีประโยชน์นะครับระแวงไปไม่มีประโยชน์เขาเป็นจริง นึกออกไหมครับเขาทำจริงก็ค่อยมาเคลียร์กันเอามันชัดๆนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ชัดขึ้นมาแล้วเราไปอะไรไปนั่นไปนี่มันก็ไหลได้ลื่นได้นึกออกไหมครับแต่ถ้ามันชัดแล้วนะครับมีเกณฑ์นะครับในช่วงกลางเดือนจะมีการทะเลาะกันหนักพอสมควรนะครับ สิ่งที่คุณคิดมาจะเป็นจริงก็เป็นไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อนนะครับนิ่งไว้ก่อนนะครับกลางเดือนนะครับมันจะเกิดความไม่ชัดเจนเกิดความหวั่นไหวทางอารมณ์นะครับแล้วก็เกิดเหตุปะทะกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องนอกจงนอกใจก็ได้นะแต่ว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ทำอะไรไม่ถูกใจกันนะครับอาจจะเป็นฝั่งคุณก็เป็นไปได้นะไปทำอะไรที่ไม่ค่อยจะดีนะครับแล้วก็เกิดเหตุนะครับทะเลาะกันรุนแรงเลยนะครับเจ็บปวดนะครับมีความรู้สึกเหมือนกับว่าโดนหักหลังนะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดคำพูดซึ่งกันและกันนะครับไปทำอะไรไม่ดีนะครับมันก็เลยเกิดภาพของการที่มีปัญหาซึ่งกันและกันระวังในช่วงกลางเดือนสักนิดนึงนะครับพลังมาแรงมากทั้ง10ดาบนะครับความเจ็บปวดความสูญเสียนะครับแล้วก็พลังแห่งความคิดมากปวดหัวเครียดวิตกกังวลด้วยนะครับตัวเดอะมูนมาคู่กันไม่ค่อยจะดีเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าผ่านกลางเดือนไปได้นะสำหรับชาววันเสาร์นะครับ มีเกณฑ์นะครับที่จะปรับจูนความสัมพันธ์เพราะอย่างที่หมอตุลบอกนะการที่เราทะเลาะกันนะครับมันคือโอกาสอันดีในการปรับความเข้าใจกันนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องมีก่อนเลยนะฝั่งเขาช่างเขาเรานิ่งก่อนนะครับเราต้องสงบสติอารมณ์ฝั่งเราให้ได้นะครับถ้าฝั่งเขาใช้อารมณ์ไฟได้ระเบิดอารมณ์ไฟนั้นแพ้เอาง่ายๆนะครับเรื่องของการ ความรักความสัมพันธ์นะครับเราจะต้องใช้ความใจเย็นนะครับ ถ้าเคลียร์กันเองไม่ได้ก็หาคนกลางมาเคลียร์นะครับช่วยกันนะครับมันก็จะทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นมานะครับรักกันได้มากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าพอมันทะเลาะกันมันก็ดีกันปุ๊บมันเข้าใจกันได้มากขึ้นนึกออกไหมครับเฮ้ยเธอไม่ชอบเรื่องนี้นะโอเคแต่ถ้าคุยกันดีๆคือดีที่สุดแล้วนะครับถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ใช้อารมณ์นะครับถึงมันยากนะครับแต่มันดีนะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำให้ได้นะครับทำที่เขาไม่ได้ทำที่เราก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาจะปรับตัวตามคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มที่เราก่อนนะครับก็จะทำให้นะครับมีเกณฑ์จะรักกันได้มากกว่าเดิมแต่ถ้าจบ มีเกณฑ์จะเจอคนใหม่แบบไม่คาดฝันว่ามีไพ่แห่งการเริ่มต้นนะครับไพ่ของการสนุกสนานกับทางเลือกใหม่ๆในชีวิตซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาววันเสาร์ไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวเลยนะครับถ้าเขาทำตัวไม่ดีเขาทำตัวแย่คุณนิ่งไว้นะครับเขาจะกลับมารักคุณมากกว่าเดิมหรือไม่นะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เจอทางเลือกใหม่ๆในชีวิตนะครับและอาจจะมาแบบไม่คาดฝันก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเจอกับหนุ่มน้อยหรือสาวน้อยนะครับที่มาโรแมนติกกับคุณนะครับในช่วงปลายเดือนนะหมอตุลไม่ได้ยุให้เลิกกันนะครับแต่ถ้ามันมีเหตุที่ทะเลาะกันแล้วมันไม่ไหวจริงๆดังนั้นก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับถ้าจะไปต่อมีเกณฑ์แต่คุณต้องนิ่งก่อนนะที่เขาจะกลับมารักคุณได้มากกว่าเดิมและคุณอาจจะสนุกสนานกับการปรับตัวของเขาก็เป็นไปได้นะครับพูดง่ายๆเลยรอปลายเดือนนะครับชาววันเสาร์พลังงานบวกดีๆจะเข้ามาหาคุณแต่คุณต้องอดทนให้ได้นะครับเปลี่ยนการสิบดาบความเจ็บปวดให้เป็นความอดทนอดกั้นกับความเจ็บปวดได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับปลายเดือนคุณจะเจอกับพลังงานดีๆในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาต่อไปนะครับมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับสถานะไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงนะครับคนมีคู่นี่เขามีเหตุกันดุเดือดนะครับมาดูคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับจะชัดเจนขึ้นไหมนะครับในเดือน ตุลาคมนี้นะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนที่มีคนคุยนะครับ ขอดวงความรักคนคุยนะครับ แหมสำหรับชาววันเสาร์นะครับโอ้เปิดเดือนมานะคนที่คุณกำลังคุยมีพลังของ Wheel of Fortune พลังของหนึ่งในเนื้อคู่จากอดีตชาติที่ส่งมานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนื้อคู่อดีตชาตินะครับลักษณะเป็นยังไงไปย้อนดูใน playlist ได้นะครับว่าตรงกับคนที่คุณกำลังคุยไหมนะครับคนคนนี้นะครับมีความกระตือรือร้นสูงนะครับอาจจะเป็นคนในแดนไกลนะครับคนที่คุณกำลังคุยนะถ้าไม่ใช่คนในแดนไกลก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานไม่อยู่ติดที่หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะครับมีความรู้สึกอยากที่จะไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากพอสมควรเลยนะหรือไม่อาจจะเป็นฝั่งคุณนั่นแหละครับที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะเพราะว่ามันรู้สึกโดนใจจังเลยอ่ะคนที่คนกำลังคุยเนี่ยครับพลังมันมาแรงมากแต่อย่างที่หมอตุลบอกนะครับพลังเนื้อคู่นี่เป็นดาบสองคมนะครับมันจะเป็นพลังที่ส่งมาจากอดีตชาติแล้วทำให้คุณว้าวุ่นซะเหลือเกินเอ๊ะทำไมคนคนนี้ที่เขามีว่าอาการตกหลุมรักนี่แหละครับ มันจะเป็นรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมมันทำให้เราไม่ปกติอย่างนี้ดีกว่านะครับมันทำให้เราไม่ปกติมันบางคนนะครับอาจจะไม่ได้หล่อไม่ได้สวยมากแต่ทำไมมันโดนใจคุณจังอ่ะเคยมีสถานการณ์อย่างนั้นไหมครับนั่นแหละครับคือพลังของเนื้อคู่ที่ส่งมานะแต่ว่าเนื้อคู่นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องวนเวียนจบกันไปในภพชาตินี้นะครับอันนี้เป็นทางเลือกอิสระของคุณนะครับคุณอาจจะไปเริ่มต้นวนเวียนกับคนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันแต่แค่คนนี้เคยทำบุญทำกรรมกับคุณมาในอดีตชาตินั่นเองนะครับแล้วก็นะครับ มีเกณฑ์นะครับในช่วงกลางเดือนนะที่จะปรับจูนกันได้นะครับพลังโคตรจะดีนะครับ Temperance คือพลังที่แบบว่าหมอตุลคิดยกให้เป็นระดับต้นๆเลยครับกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะมันคือการหาจุดหาความพอดีร่วมกันนะครับหาจุดตรงกลางร่วมกันได้นะครับแต่ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่จะต้องปรับเหมือนกันนะครับมี5ไม้เท้าขึ้นมากำกับด้วยนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับอาจจะเกิดความปั่นป่วนจากมือที่3หรือจากบุคคลภายนอกก็เป็นไปได้นะครับมันยังเข้ากันกับ ครอบครัวไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอย่างที่นั้นได้เคยพูดนะครับความรักเป็นเรื่องของคนสองคนท่ามกลางคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นการปรับจูนเนี่ยคุณจะปรับแค่คุณกับเขาไม่ได้นะครับคุณต้องปรับไปถึงครอบครัวเขาด้วยนะครับคุณต้องรู้แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งกับคนที่คุณกำลังคุยแล้วก็ครอบครัวของคุณและเขาด้วยนะครับถ้าทำอย่างนั้นได้นะครับมีเกณฑ์ที่คนคุยนะครับจะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเป็นอย่างดีเลยนะครับปลายเดือนเนี่ยพลังบวก3ใบนะครับแล้วก็พลังกลางๆ1ใบนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณมีความพยายามหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับมีความพยายามนะครับมีความสม่ำเสมอนะครับมีวินัยทางความรักนะครับวินัยที่จะปรับนะครับวินัยที่จะเติบโตไปด้วยกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหมอตุลก็ไม่เห็นข้อเสียของการที่เราหาจุดตรงกลางร่วมกันไปในทางที่ดีของความรักเลยนะครับมีแต่ข้อดีนะครับปรับกันได้จูนกันติดก็ดีทั้งกับคุณและกับคนที่คุณกำลังคุยหรือว่าคนรักของคุณนะครับมันก็ทำให้คุณเติบโตขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเหมือนอย่างที่หมอตุลบอกครับความเติบโตทางจิตวิญญาณนะครับ ต่อให้คนคนนี้นะครับเขาไม่โอเคเขาจบความสัมพันธ์กับคุณอย่างน้อยที่สุดคือคุณได้เติบโตขึ้นคุณได้พัฒนาตัวเองพัฒนาความคิดพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นพอคุณไปเริ่มต้นคบหาคนใหม่มันก็จะดีขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเริ่มที่จะปรับกันได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นนะครับมีเกณฑ์จะอ่อนหวานซึ่งกันและกันนะครับมี Page of Cups นะครับ Page of Pentacles ไพ่กันเริ่มต้นทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีไพ่ของตัว8เหรียญขึ้นมาครับการพยายามเข้าหากันนะครับแต่ก็มีพลังของความแข็งขืนอยู่นะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ยังแข็งแข็งอยู่นะครับยังไม่อ่อนให้นะครับอ่ะก็จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นพัฒนากันไปนะแต่ว่าคนคนนี้นะครับแรงมากจริงๆนะครับคุณตัดเขายากนะครับเพราะตัดจากความรู้สึกเนี่ยของ Wheel of Fortune มันตัดยากจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นฝ่ายคุณที่แข็งอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งไอ้พลังนี้ที่มานะครับมันจะมาเรื่อยๆมาแรงๆมาเต็มๆนะครับก็อาจจะทำให้คุณอ่อนลงได้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นฝั่งเขาแข็งนะครับถ้าคุณไปเรื่อยๆใช้ความสม่ำเสมอค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งนะครับพลังของเนื้อคู่มันจะส่งเป็นผลบวกให้คุณเองนะครับสำหรับชาวนะครับ เอาต่อไปนะครับมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงในเดือนตุลาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของคนโสด ที่เกิดในวันเสาร์ ในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับของชาวโสด ที่เกิดในเดือน ตุลาคมนี้ด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักคนโสดนะเปิดเดือนมานะครับโอ้โหเสน่ห์นะครับพลังแห่งเสน่ห์ดึงดูดนะครับ แบบลึกลับน่าค้นหานะครับพลังของพวกบอกว่ามีเสน่ห์แบบสาย introvert นะครับเข้ามาหาคุณนะครับโอ้โหมีเสน่ห์ดึงดูดมากนะครับหรือไม่คุณจะไปเจอนะครับ ผู้หญิงนะถ้าคุณเป็นฝ่ายชายนะครับอาจจะไปเจอคนที่คุณถูกอกถูกใจมากๆนะครับรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์มากนะครับแล้วก็ดูลึกลับน่าค้นหานะครับแล้วก็มีความมั่นคงนะในหน้าที่การงานด้วยนะครับดวงเปิดตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจแบบถูกใจมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมาจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงกลางเดือนโหคนคนนี้นะครับหรือไม่ก็ฝั่งคุณนะครับเป็นพวกสาย introvert ชัดเจนมากนะครับเพราะว่ามีทั้ง High Priestess แล้วก็มีทั้ง6ดาบขึ้นมานะครับอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะครับมีปัญหาเรื่องระยะทางนะครับ หรือไม่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดตัวสักเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่แบบดูลึกลับอ่ะดูแบบว่ามีอะไรก็ไม่บอกคุณไปเจอกับสาย introvert เนี่ยคุณต้องให้พื้นที่ส่วนตัวเขามากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปบุ่มบ่ามถ้าคุณเป็นมนุษย์สาย extrovert หรือว่าเป็นจอมบงการอย่างนี้นะครับมีพลังของ Queen of Swords นะครับไปบงการชีวิตไปอะไรต่างๆนานาเขานะครับถึงแม้เขาจะชอบคุณแค่ไหนเขาก็ตัดคุณได้นะครับถ้ามันเป็นพวกสายนี้นะครับเพราะว่าเขาจะมีพื้นที่ส่วนตัวสูงนะครับคุณต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวเขานะครับเคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขาอย่างเดียวไม่พอนะครับเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนรอบข้างเขาด้วยนะครับโอ้คนพวกสาย introvert เนี่ยเขาจะไม่ชอบให้ใครไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวเขามากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นมนุษย์สาย extrovert แล้วคุณไปห่ามมากเกินคุณไปแบบโอ้อะไร อย่างนี้นะครับเขาต่อให้เขาจะโอเคกับคุณนะเขาก็จะหนีคุณสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็นฝั่งเขาก็ตามนะครับคุณอาจจะไปเจอพวกจอมบงการนะคุณก็เลยรู้สึกแบบว่า มีอะไรหลายอย่างที่คุณชอบนะแต่ก็จำเป็นที่จะต้องปรับเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพลังของในช่วงกลางเดือนนะครับจะเป็นพลังตรงข้ามกันเลยนะครับพลังแห่งความแข็งขืนกับพลังของมนุษย์สาย introvert นะครับเข้ามานะครับผม แล้วก็ในช่วงปลายเดือนนะสำหรับคนโสดพลังของคุณก้ำกึ่งหมดเลยนะครับเหมือนจะดีนะครับ มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นเหมือนกันนะครับมีเกณฑ์จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นคู่รักได้เลยนะกับคนที่คุณจะได้เจอนะครับในเดือนนี้นะครับเพราะว่ามีไพ่ของ2ถ้วยขึ้นมาไพ่ของคู่รักนะครับแล้วก็ไพ่แห่งการเริ่มต้นแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะตัดจบได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะอยู่ที่ทางเลือกของคุณเลยนะครับ ถ้าหากว่ามันแข็งขืนเกินไปนะครับคุณก็อาจจะยุติความสัมพันธ์เลยนะครับ อยู่ที่คุณและอยู่ที่เขานะครับถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ไปเจอสาย introvert แล้วคุณปรับตัวได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กลายไปเป็นคู่รักได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าคุณปรับไม่ได้ก็อย่างที่บอกนะพวกนี้เขาหวงพื้นที่ส่วนตัวจัดเลยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะจบความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับคนโสดวันเสาร์นะครับหรือไม่คุณเองนั่นแหละครับผมเป็นทางเลือกของคุณนะถ้าเขามาลุกล้ำคุณมากเกินไปนะครับถ้าคุณเป็นสาย introvert นะคุณก็หวงคุณก็รู้สึกหวาดระแวงอ่ะไม่เอาไม่ปลอดภัยเลิกดีกว่าแต่ถ้าเขาปรับได้นะครับแต่ปัญหาคือบางทีพวก extrovert เขาไม่รู้ตัวนะครับคุณต้องบอกเขาตรงๆก่อนนะครับบอกตั้งแต่เข้ามาแรกๆเลยว่าถ้าคุณเห็นว่าเขาห่ามเกินไปนะครับพูดตรงๆดีที่สุดนะครับพูดอะไรเท่าที่คุณพูดได้นะครับแต่ถ้าเขาพูดแล้วเขายังเป็นอยู่นั้นแสดงว่าเขาเป็นคนใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณบอกเขาไปแล้วเอ้ยเขาไปปรับได้เว้ยเอ้ยเขาไปเปลี่ยนได้เว้ย ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะพัฒนานะครับคนคนนี้อาจจะรักคุณจริงแล้วก็พัฒนากันกลายเป็นคู่รักได้เลยครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลกดเข้าไปได้เลยในช่อง playlist นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ตอนนี้แล้วก็ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับช่องทาง Facebook ส่วนตัวมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กดติดตามให้หมอตุลด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับผม